นักวิทยาศาสตร์ใช้มีดตัดงูครึ่งตัวแล้วแนบส่วนที่เหลือกับแก้ว ส่วนที่ถูกตัดเริ่มงอกหนวด และกินแก้ว และงูสร้างหางใหม่ได้ในเวลาไม่นาน ต่อจากนั้นเขาได้เอาชิปออกจากปากงู และใส่เข้าไปในกระถางเพาะเลี้ยง เพื่อให้เกิดการรวมตัวระหว่างลำดับพันธุกรรมของมนุษย์และงู ขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ก็มีมือค่อยๆฉีกผนังไข่ทำให้สัตว์ที่คล้ายมนุษย์แตกออก และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือสัตว์นี้ สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เมื่อมันหลุดออกมาผิวหนังเริ่มคืนสภาพ และเปลี่ยนเป็นรูปร่างของผู้ชาย แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ยินดีกับร่างกายที่สมบูรณ์แบบนี้ เขากลับได้รับการโจมตี นักวิทยาศาสตร์ถูกจับคอ โดยมือของมันจนหายใจไม่ออกมันได้ส่งเขาไปสวรรค์ แต่สัตว์มันไม่สนใจผู้ช่วยแต่กลับสนใจในการตรวจสอบร่างกายตนเองแล้ว ก็หยิบกรรไกรขึ้นมาตัดนิ้วของตนเองมันก็ลิ้มเลือดที่ไหลออกมาแล้ว ก็แนบนิ้วที่ถูกตัดเข้าไปในแก้วจนดูดกลืนแก้วแล้วกลับมาสมบูรณ์